สวัสดีครับ อัปเดตอากาศประจำวันกันครับพี่น้องในรุ่งสางวันอังคารที่ 18 กุมภาพันธ์นะฮะ โดยการตกของฝนนอกฤดูทางตอนบนของประเทศไทยในวันนี้ด้วยกระแสลมที่อ่อนนะครับพี่น้องความชื้นไม่มากการยกตัว ของฝนต้องอาศัยการเบียดปะทะกันของลมนะฮะให้กระแสอากาศยกตัวขึ้นไปกลายเป็นเมฆฝน ฉะนั้นจึงยังคงเน้นไปในพื้นที่ที่มีแนวสอบของลมมรสุมหรือลมระดับล่างที่พัดมาจากทางทิศใต้ทิศตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับ ก่อนอื่นขออนุญาตตอบคำถามพี่น้องที่สงสัยเรื่องของลมก่อนนะครับน่าจะเป็นพี่น้องที่มาจากทางพื้นที่ภาคอีสานนะครับของลมของฝนเนี่ยครับ โดยจากภาพที่พี่น้องเห็นกันอยู่นี่ก็คือแบบจำลองคาดหมายปริมาณฝนตกสะสม 24 ชั่วโมง ซึ่งแสดงในคลิปเมื่อเช้าวานนี้นะครับพี่น้องมีคำถาม มาว่าประเทศเวียดนามเนี่ยครับอยู่ทางขวาสุดของพี่น้องนะครับติดทะเลจีนใต้ ก็ถูกลมตะวันออกพัดปกคลุมทางเดียวและไม่มีแนวลมทิศทางอื่นเข้ามาพัดสอบเช่นเดียวกันกับพื้นที่ภาคอีสานของไทยนะฮะ ถามมาแบบนี้แต่ทำไมเวียดนามมีฝนตกเกือบทุกวันเลยนะฮะ ในขณะที่ลาวกับไทยไม่ค่อยมีฝนตกนะครับ จริงๆแล้วคำถามคล้ายๆกันแบบนี้นะครับพี่น้องเคยมีพี่น้อง FC บางท่านนะฮะ ท่านหนึ่งถามผมมาอยู่เหมือนกันนะฮะ โดยถามว่าดูจากโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนเนี่ยฮะทั้งปีทำไมบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางมีฝนเกือบทุกวันเลย ไม่ว่าจะเป็นฤดูอะไรนะฮะ ตกทุกวันซึ่งผมก็พิมพ์ตอบคำถามไปในคอมเมนต์นะไม่ได้มาตอบในคลิปนะฮะไม่ได้มาพูดในนี้เลยหลายท่านก็อาจจะไม่เห็นคำตอบนั่นเองนะฮะ ดังนั้นขอตอบในคลิปนี้เลยนะครับพี่น้อง ก็แล้วกันนะครับกระชับกระชับสั้นๆนะฮะสองปัจจัยนะฮะที่เวียดนามเป็นแบบนี้ฮะตอนกลางปัจจัยแรกก็ด้วยเวียดนามนั้นเขามีลักษณะภูมิประเทศนะฮะตรงกลางที่เป็นแนวตรงกับทางอีสานบ้านเราเนี่ยก็เป็น แนวเทือกเขาขวางกั้นลมที่มาจากทะเลจีนใต้นะฮะเขาสูง โดยแนวเทือกเขาที่ชื่อว่าอันนัมนะครับอันนัมนี้ทอดตัวยาวขนานไปกับชายฝั่งทะเลของเวียดนามตอนกลาง เขาก็ทำหน้าที่ประหนึ่งเป็นกำแพงกั้นลมมรสุมนั่นแหละครับ เมื่อลมมรสุมที่หอบความชื้นจากทะเลเข้ามาพัดปะทะกับเทือกเขาก็จะถูกบังคับให้ ลมจะถูกบังคับให้ยกตัวขึ้นนะฮะดันกระแสอากาศขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศหรือชั้นฐานเมฆที่มีจุดน้ำค้างแข็งนะฮะ อุณหภูมิก็จะลดลงนะฮะทำให้ไอน้ำในอากาศควบแน่นกันตัวเป็นเมฆและฝนซึ่งลักษณะภูมิประเทศที่ทำให้เกิดฝนแบบนี้นะครับ ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า orographic rainfall นะครับพี่น้อง ปัจจัยที่2นะฮะตอนกลางของประเทศเวียดนามมีลักษณะเป็นชายฝั่งแคบๆนะครับพี่น้องแล้วก็ติดกับทะเลเลยทำให้ได้รับอิทธิพลจากความชื้นนะฮะความชื้นจากทะเลที่พัดเข้ามาโดยตรงนะฮะ ซึ่งมักจะเกิดฝนจากการพาความร้อนนะฮะหรือที่เราเรียกว่า convection rainfall นะฮะได้เกือบตลอดทั้งปีนะฮะ โดยสรุปเนี่ยครับพี่น้องเพื่อให้เข้าใจง่ายๆขึ้นนะฮะผมขอเปรียบเทียบนะฮะเขาเสมือนว่าภาคกลางของเวียดนามเนี่ยที่ตั้งอยู่ในตำแหน่งตรงกับภาคอีสานเนี่ยเขามีตำแหน่งที่เหมาะสมที่จะดักจับความชื้นจากลมมรสุม รวมถึงพายุต่างๆที่พัดเข้ามาจากทะเลด้วยนะครับซึ่งอย่างหลังนี้ก็ส่งผลให้งานงอกนะครับเสียหายมากมายเช่นกันนะฮะในเวียดนามทุกปีนะครับ ส่วนแนวเทือกเขาก็ทำหน้าที่เหมือนกำแพงที่ช่วยบังคับให้เกิดฝนทำให้พื้นที่นี้ได้รับฝน น้ำฝนเนี่ยครับอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนั่นเองโดยพื้นที่ของสป.ลาวและภาคอีสานของไทยนั้นไกลนะครับไกลจากทะเลความชื้นที่ลมหอบเข้ามาจึงมีน้อยกว่าเวียดนามมากนะฮะการเกิดฝนนอกฤดูจึงต้องอาศัยแนวลมสอบอีกหนึ่งทิศทางหรือแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นเป็นหลักนั่นนะครับ พอเข้าใจนะครับพี่น้องและก็ภาพที่เห็นถัดไปเป็นแบบจำลองความกดอากาศเท่ากันหรือความดันเฉลี่ยเหนือระดับน้ำทะเลในวันนี้นะครับพี่น้อง 18 กุมภาพันธ์นะฮะทุกท่านก็จะเห็นว่าเช้าสายวันนี้ การแผ่เสริมลงมาของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงที่โชว์สเต็ปการเคลื่อนด้วยแนวเส้นไอโซบาร์หรือเส้นความกดอากาศเท่ากันนะฮะ วันนี้ดันลึกนะฮะลึกกว่าเมื่อวานนะครับลึกกว่าเยอะเลยไอโซบาร์เกณฑ์เย็นเห็นไหมครับ เริ่มต้นที่ 1,014 นะครับวันนี้ปกคลุมถึงนู่นเลยพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างเห็นไหมครับ นั่นก็แปลว่ากดสูงยังยึดพื้นที่ไว้เป็นวงกว้างนะครับพี่น้องในช่วงเช้าสายถึงเที่ยงนะฮะแต่ตกบ่ายไป ความกดอากาศต่ำก็เข้ามาแทนที่เหมือนเดิมนะฮะก็คือเติมความร้อนเข้ามา และทั้งนี้จึงส่งผลให้กระแสลมระดับล่างใกล้ผิวพื้น 925 เฮกโตปาสคาลเนี่ยครับ ในวันนี้ก็ต้องปรับกำลังขึ้นลงเป็นไปตามการเคลื่อนของมวลอากาศไปด้วยนั่นก็คือพัดด้วยกำลังปานกลางขึ้นไป ถึงค่อนข้างแรงในบางช่วงนะในช่วงเช้าแล้วก็ปรับกำลังลดลงในช่วงบ่ายค่ำ โดยทางลมพัดผ่านปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือและภาคกลางก็เป็นลมใต้นะครับพี่น้องภาคอีสานและภาคใต้ก็เป็นลมตะวันออกในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมพื้นที่ภาคตะวันออกเป็นส่วนใหญ่เห็นไหมครับ แนวการพัดของลมมรสุมพี่น้องก็มองง่ายๆตามลูกศรสีแดง ในขณะที่กระแสลมคู่ขนานที่มีอิทธิพลต่อสภาพอากาศบ้านเราอย่างกระแสลมบนในวันนี้พี่น้องจะเห็นลมระดับบน ก็ยังคงทำหน้าที่ด้วยคลื่นกระแสลมตะวันตกนะครับวันนี้เขาพัดผ่านปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนในทุกภาคเหมือนเดิมนะตามความแรง ลดหลั่นลงไปตามสีนะครับพี่น้องสีก็มาสีม่วงสีส้มก็ค่อนข้างแรงสีเขียวก็ปานกลางเหมือนเดิมนะฮะแต่วันนี้เขาก็มีเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับพี่น้องนั่นก็คืออีตรง เริ่มพัดศาสตร์ยกนะอีตรงกลางประเทศเห็นไหมครับพัดศาสตร์ยกขึ้นไปเป็นคลื่นหน้านะฮะผ่านพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางนะฮะ โดยในพื้นที่ภาคใต้วันนี้ลมระดับบนที่พัดผ่านเป็นลมตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้นะฮะพัดเสยขึ้นไป นะครับแต่ด้วยกำลังอ่อนมากนะครับแนวการพัดของลมระดับบนก็เป็นไปตามลูกศรสีเหลือง ดังนั้นนะครับพี่น้องเมื่อการเคลื่อนของมวลอากาศและการพัดของลมสองระดับเป็นลักษณะเช่นนี้ในเช้าเที่ยงวันนี้ด้วยมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูง ยังลงลึกปกคลุมถึงพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างการยกตัวขึ้นไปของไอน้ำความชื้นในพื้นที่ประเทศไทยก็จะยังคงทำได้น้อยนะฮะทำได้ยากโดยทั่วไป ฉะนั้นการตกของฝนเนี่ยก็ต้องอาศัยแนวลมทั้งสองระดับช่วยด้วยนะครับ ซึ่งพื้นที่ภาคเหนือก็จะยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวโดยเฉพาะแนวด้านตะวันตกนะฮะ ตะวันตกทางด้านบนของภาคนะฮะก็ด้วยอิทธิพลของคลื่นกระแสลมตะวันตกปกคลุมก็ยังมีอากาศหนาวนะฮะ โดยในวันนี้นะฮะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออกจากแนวสอบของลมมรสุมที่เป็นลมใต้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ตามลูกศรสีแดง โดยในพื้นที่ภาคเหนือล่างและภาคกลางนะฮะวันนี้มีแนวการพัดยกของกระแสลมระดับบนหรือคลื่นกระแสลมตะวันตกช่วยนะฮะช่วยเสริม เล็กน้อยน่าจะเป็นพื้นที่ที่มีฝนหนาเม็ดกว่าพื้นที่อื่นเขานะครับในวันนี้พี่น้อง ในขณะที่พื้นที่ภาคตะวันออกนะฮะและภาคใต้มีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมด้วยกำลังปานกลาง ตามลูกศรสีแดงก็จะยังคงมีการยกตัวตกของฝนได้บางแห่งบางพื้นที่นะฮะแต่ภาคตะวันออกฝนจะลดลงจากเมื่อวานนะครับ โดยภาคอีสานนั้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นเคลื่อนเข้ามาปกคลุมนะแบบเต็มๆนะฮะเต็มแม็กมากกว่าเขา แต่อากาศก็ยังไม่หนาวนะครับพี่น้อง เพราะว่าลมที่พัดปกคลุมภาคนะครับเป็นลมความชื้นนะฮะลมหอบความชื้นอมชื้นที่มาจากทางทะเลจีนใต้หรือเป็นลมตะวันออก แถมแนวพัดสอบของลมสองทิศทางก็ไม่ค่อยมีนะฮะก็ไม่ค่อยมีฝนก็เลยจะต้องไม่ค่อยมีตามนั่นแหละครับ และจากโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนที่จะตกนะฮะใน 7 โมงเช้าของวันนี้วันที่ 18 กุมภาพันธ์ไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้ 19 กุมภาพันธ์ พื้นที่ภาคเหนือนะครับพี่น้องก็จะมีฝนร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ตกได้เป็นหย่อมๆบริเวณจังหวัดแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์ รอบๆนะฮะจังหวัดดังกล่าวนี้ก็ที่ผมบอกมาก็อาจจะมีฝนได้นะครับพี่น้องเพราะลมมันสวิงไปสวิงมานะครับ พื้นที่ภาคอีสานวันนี้ดูแอนิเมชันการเคลื่อนของเมฆแล้วก็น่าจะมีฝนได้แบบ เล็กๆน้อยๆนะบริเวณแคบๆแถวๆหน้าเขาเขตชัยภูมิและนครราชสีมานะครับดูตามนั้น พื้นที่ภาคกลางนะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนอง10% ถึง 20%ของพื้นที่ตกได้เป็นหย่อมๆนะครับบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาท อ่างทองลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีนะครับ กรุงเทพนะฮะและปริมณฑลรอบๆก็อาจจะเกิดได้เช่นกันนะครับเหมือนพื้นที่ภาคเหนือสาเหตุเดียวกัน ภาคตะวันออกนะครับก็จะมีฝน10%ของพื้นที่ตกได้เป็นแห่งๆนะฮะบริเวณจังหวัดนครนายกชลบุรีระยองจันทบุรี พื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่นะตกได้เล็กน้อยนะครับบริเวณพื้นที่ภาคใต้เป็นแห่งๆเพราะว่าลมระดับบนมันอ่อนลงในวันนี้ ก็ตกได้บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ระนองพังงาสุราษฎร์ธานีนะฮะ โดยจากแบบจำลองคาดหมายอุณหภูมิในประเทศนะครับตั้งแต่เช้าวันนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ครับพี่น้อง พื้นที่ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 14-24 องศา สูงสุดช่วงบ่าย 31-33 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอากาศเย็นในตอนเช้าบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 20-24 องศาเซลเซียสสูงสุดช่วงบ่าย 30-33 องศาเซลเซียส พื้นที่ภาคกลางนะครับอากาศเย็นในตอนเช้าบางพื้นที่นะครับอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 20-26 องศา สูงสุดช่วงบ่าย 30-33 องศา กรุงเทพมหานครและปริมณฑลต่ำสุดเฉลี่ย 26 องศานะครับสูงสุดบ่าย 31 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกนะครับอากาศเย็นในตอนเช้าบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 22-26 องศาสูงสุดช่วงบ่าย 29-33 องศา ภาคใต้นะครับอากาศเย็นในตอนเช้าบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 21-25 องศาสูงสุดช่วงบ่าย 29-32 องศาเซลเซียส สำหรับสป.ลาวนะครับพี่น้องอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าลาวตอนบนอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 14-21 องศา สูงสุดช่วงบ่าย 21-31 องศาเซลเซียสและก็ลาวตอนใต้อากาศเย็นนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 19-22 องศาสูงสุดช่วงบ่าย 32-35 องศาเซลเซียส คลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้องฝั่งอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงไม่เกิน1เมตร ตอนล่างนะครับคลื่นสูง1เมตรโดยที่ฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรและอันดามันตอนล่างก็เช่นเดียวกันนะครับคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรสวัสดีครับ